ยูทูบเบอร์ต่างชาติรีวิวรถไฟนอนเชียงใหม่ สบายเกินคาด สุดยอดประสบการณ์ที่ยูทูบเบอร์ต่างชาติแนะนำก็เล่นเอาชาวเน็ตต่างชาตินั้นแห่คอมเมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย Lucky Premium Shop YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง 59 บาท แค่บอกว่ามาจากช่อง C Comment ก็รับวันใช้งานเพิ่ม 5 วัน สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้ว เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นเมืองยอดนิยมสำหรับชาวต่างชาติที่การเดินทางไปที่นั่นเนี่ย ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะชอบเดินทางไปด้วยรถไฟนอน ซึ่งก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ยูทูบเบอร์ดังอย่างพอลลูคัสที่มีผู้ติดตามมากถึง 3.9 แสนคน เขาเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยและก็ได้ลองนั่งรีวิวรถไฟนอนจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เริ่มต้นด้วยการนั่งรถไปที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งก็เป็นสถานีใหม่ของกรุงเทพที่เปิดให้บริการในปี 2023 และก็เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พอลเนี่ยยังบอกอีกว่าสถานีนี้เนี่ยมันก็ใหญ่มาก รู้สึกเหมือนเป็นสนามบินเลย รถไฟของเราเนี่ยออกเดินทางได้ตรงเวลา ตัวรถไฟเองเนี่ยก็มีบริการอาหารเย็นและอาหารเช้า ในราคาเซตละ 190 บาท รถนอนเนี่ยก็เป็นเตียง 2 ชั้น บนและล่าง 2 ที่นั่งและโต๊ะเนี่ยก็พับลงได้ พร้อมชุดเครื่องนอนทั้งหมดที่จัดเตรียมเอาไว้ และก็จะมีเจ้าหน้าที่มาประกอบให้ แล้วก็ยังมีปุ่มควบคุมระดับเสียงทีวี แล้วก็วิทยุอีกด้วย แต่พูดตามตรงเลยพอไม่รู้วิธีการใช้งานมัน รถเสบียงอาหารที่เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ ห้องน้ำสะอาดใช้ได้ เตียงนอนเนี่ยก็สบายมาก และคุณภาพเครื่องนอนเนี่ยก็ใช้ได้เลยทีเดียว ซึ่งเขาเนี่ยก็นอนหลับสนิทติดต่อกันนานถึง 7 ชั่วโมง โดยรวมแล้วเนี่ยพอบอกว่ามันก็เป็นรถไฟนอนที่น่าสนใจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บรรยากาศก็ดีและก็น่าประทับใจ และนี่ก็คือการรีวิวคร่าวๆของเขานะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรก ฉันก็เคยนั่งรถไฟท้องถิ่นหรือว่ารถด่วนพิเศษแบบเปิดโล่งไปตามเส้นทางสายเหนือแทนที่จะนั่งรถด่วนพิเศษปรับอากาศ และก็แวะพัก 2 คืนที่ลพบุรี พิษณุโลก อุตรดิตถ์ และก็นครลำปาง รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด 182 บาท ครอบคลุมระยะทางกว่า 750 กิโลเมตร บริการดีเยี่ยม ทุกจุดแวะพัก วิวทิวทัศน์ก็สวยงาม ภาพเนี่ยก็จะออกมาสวยกว่ามากนะ หากว่านั่งรถแบบเปิดโล่ง คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยไปเที่ยวแบบนี้เหมือนกันเมื่อ 30 ปีก่อน ตอนที่ฉันไปเที่ยวทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันชอบที่ได้ออกจากกรุงเทพที่วุ่นวาย แล้วก็มาถึงเชียงใหม่ที่สงบเงียบ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยไปเที่ยวแบบเดียวกันเมื่อ 23 ปีที่แล้ว ดูเหมือนกับตอนที่ฉันไปเลยจำมันได้ทุกประการ ฉันกับเพื่อนสาวและก็เพื่อนชาวกีวีอีก2คน เราเนี่ยได้ห้องติดกันแล้วก็สามารถพักร่วมกันได้ ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเหล้าลำไทย1ขวด แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามในตอนเช้านั้นน่ะ ก็น่าทึ่งมาก การจองนั้นก็ง่ายมาก จากนั้นน่ะก็จ่ายเงิน และก็ขึ้นรถได้เลย ชอบวิดีโอแบบนี้มาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันและภรรยาเนี่ยก็เคยขึ้นรถแล้วก็นอนชั้น First Class จากเชียงใหม่ไปกรุงเทพหลายครั้งแล้ว โดยลงที่หัวลำโพงมันสะดวกสบายมาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันได้เดินทางไปเที่ยวเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน แต่เป็นรถไฟชั้น 2 เป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยม สถานีบางซื่อในกรุงเทพเนี่ยก็จะไม่สะดวกเท่ากับสถานีหัวลำโพง แต่ว่าประสบการณ์ที่ได้เนี่ยก็จะดีกว่าเมื่อไปถึงที่นั่น ฉันน่ะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ารถไฟเนี่ยมีตู้เสบียงอาหารด้วย แต่จะลองดูเมื่อฉันน่ะนั่งรถไฟขากลับพรุ่งนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา ฉันชอบรถไฟนอนชั้น 2 จากกรุงเทพไปเชียงใหม่มาเป็นเวลานานมากแล้ว ตอนที่คุณสามารถเดินทางไปส่วนท้ายรถแล้วก็เปิดประตู แล้วก็สามารถนั่งสูบบุหรี่บนขั้นบันไดขณะเดินทางได้ ผ่านทุ่งนาผ่านป่า และในความทรงจำของฉันเนี่ย ตั๋วก็ราคา 350 บาท คอมเมนต์ต่อมาต่างจากรถไฟจากดานังไปโฮจิมินห์มาก รถไฟก็เก่าแต่ก็ถือว่านั่งสบาย ผ่านพื้นที่เกษตรกรรมทั้งหมด อาหารน่ะก็แย่ มีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาถูกเท่านั้น แล้วก็ยังมีแมลงสาบและก็สัตว์อื่นๆอีกมากมายในโซนอาหารด้วย คนนอนน่ะมันก็สบายดี คอมเมนต์ต่อมา รถไฟสวยสะอาดน่ารัก ทำให้การเดินทางนั้นน่าดึงดูดและก็น่าสนใจ ดูเหมือนสนามบินที่หรูหราเลยมากกว่าสถานีรถไฟ ฉันอยากจะทานอาหารอร่อยๆในตู้ขายอาหารเหล่านั้นมาก ฉันเคยเดินทางด้วยรถไฟธรรมดาธรรมดาจากหัวลำโพงเมื่อ 30 ปีก่อน โดยนั่งบนม้านั่งไม้ในสมัยที่พ่อค้าแม่ค้าน่ะยังขายอาหารรวมทั้งปลาตามทางเดินต่างๆ สมัยนั้นการเดินทางครั้งนั้นเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจจริงๆ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา ฉันชอบการเดินทางโดยรถไฟนะ แต่ก็ไม่เคยขึ้นรถไฟนอนเลย ส่วนใหญ่น่ะก็เป็นเพราะฉันน่ะสูงประมาณ 190 และก็คิดว่าเตียงนั้นจะสั้นเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ฉันเคยใช้บริการรถนอนค้างคืนไปเชียงใหม่และก็อุดรธานีหลายครั้งแล้ว แต่ว่ารถปรับอากาศชั้น2นะก็มักจะจอดเต็มเสมอ ชั้น First Class ของคุณนะก็หมดเร็วมาก แล้วก็หารถได้ยาก แอร์ชั้น2นะมันก็เยี่ยมเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันก็เคยนั่งชั้น First Class จากสถานีเก่าเมื่อปี 2559 โดยก่อนหน้านี้ฉันนั่งรถไฟชั้น 2 มันก็คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น มันน่าเสียดายนะที่ปัจจุบันแทบจะจองชั้น 1 ไม่ได้เลย ฉันหวังว่าพวกเขาจะเพิ่มจำนวนตู้รถโดยสารให้มันมากขึ้น ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันก็เคยใช้บริการรถไฟกลางคืนในไทยเหมือนกัน ฉันชอบนั่งชั้น 2 มากกว่าชั้น 1 เมื่อเดินทางคนเดียว เพราะมันเป็นส่วนตัวมากกว่า แล้วอาหารในรถเสบียงน่ะก็ไม่เลว แต่เมื่อฉันอายุมากพอ ฉันจำได้เลยว่ารถเสบียงในสมัยก่อนนั้นนะอาหารน่าจะถูกปรุงสดใหม่ แล้วก็มีพริกป่นลอยออกมาจากครัวจนฉันจามเลย และการกินอาหารโดยเปิดหน้าต่างแน่นอนว่าตอนนี้มันก็ต่างออกไป คอมเมนต์ต่อมา ฉันก็เคยไปที่สถานีรถไฟกรุงเทพแห่งใหม่นี้นะ และฉันคิดว่าทุกคนคงคิดว่าที่เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในสนามบิน และฉันก็เคยได้ยินมาว่าอาหารที่เสิร์ฟที่นั่นค่อนข้างดี คอมเมนต์ต่อมา ฉันบินไปเชียงใหม่จากสิงคโปร์หรือว่ากรุงเทพเสมอเลย แต่ในอนาคตฉันอาจจะพิจารณาเดินทางด้วยรถไฟนอนไปกลับจากเชียงใหม่อย่างแน่นอน การเดินทางด้วยรถไฟภายในประเทศไทยนั้นก็น่าจดจำเสมอมา แต่ค่อนข้างจะไม่สะดวกสบาย เพราะว่าร้อนอบอ้าว ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเส้นทางระยะไกลแบบนี้จะมีความสะดวกสบายขนาดนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าในประเทศไทยเขามีรถไฟแล้วก็สถานีที่สะอาดแล้วก็ดีมากมาย ขอบคุณที่แบ่งปัน ฉันหวังว่าการรถไฟอินเดียเนี่ยจะขายห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสารคนเดียวเหมือนกันบ้าง และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่องใหม่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย